Yeah.
อ้าว
This no bro.
ตายสอง ตายสาม
This no bro.
Yeah ตัวกูไม่สนใจใครจะมองพวกกูแปลกตา
ตายสี่
Don't give a fuck.
กูมีเป็นล้านความรู้สึกที่พวกกูแบกมาชื่อเสียงมันแดกไม่ได้พวกกูเลยต้องมาแดกยากูใช้มันเพื่อบรรเทาหัวใจของกูที่แหลกอะกูยังคง flip บางอย่างเป็นเงินทุกวันกูต้องมีแดกกับพี่กูบอกสิ่งที่เราทำสักวันมันต้องมีแตกหนึ่งขวดต่อหนึ่งแกลลอนเพราะกูต้องการ relax ทุกวันกูหากันแต่เงินเพราะกูต้องการมีแดก No broke เรื่องชีวิตแต่พวกกู no joke มึงอาจจะสวดภาวนาแบบนี้จะ no hope มึงยังคง stuck มึงยังคงติดกับคำว่าโกหกกูยังมีทางให้ไป bitch I can never been broke กูบอกกับแม่ว่าผมต้องไปต่อให้ผมไม่มีโชคกูรู้มันเป็นยังไงติดอยู่ข้างในเหมือนคนมีโทษก่อนที่จะตายกูอยากจะขอฝากเอาไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีทางที่กูจะจมปากอยู่กับคนแบบมึงเพราะมันยังเดินตลอดเวลามันไม่เคยรอใครกูปล่อยมึงเดินวนอยู่กับที่จนกว่าจะพอใจกูยอมเสียเงินแค่ไม่เท่าไหร่กับคำว่าลองใจกาเขาหากันเองในทุกๆครั้งที่ตัวกูมองมีบางครั้งกูติดอยู่ในอดีต Stuck in past คงไม่อยากจะเชื่อว่าปัจจุบัน I got cash out smoking ควันกูอยู่กับพี่ we sipping till I pass out ทีละจิบกู sipping slow but living it too fast now.
Man ตอนกูไปคลับ21นะพวกกูแค่เช้า ตอนกูกลับมา trap house กูดูกัญชาจน pass out ได้โปรดอย่ากวนตีนเพราะตอนนี้กูเมาแซงแล้วเงยหน้าขึ้นมองดูท้องฟ้าอีกทีเปลี่ยนเป็นกลางคืนแล้วและเพื่อนกูมันหิวเงินเวลามันไม่เคยรอเห็นกูมีเงินเป็นล้านในบัญชีมึงคิดว่ามันใช่จะพอ
เซตตายหนึ่ง เซตตายสองหมดไอ้เหี้ยเซต
And I don't really give a fuck แค่เดินหน้าไปกันต่อ กูคิดว่าในเกมนี้ไม่มีใครทำได้เท่าพวกกูอ่ะ ฮะ Yeah, said I'm going crazy กูสัญญาไว้เลยว่าปีหน้ากูกลับมาพร้อม Mercedes กู run เกมนี้มาเยอะมากกูไม่เคยขอเครดิต บางคนมันเคยเป็นพี่กู but now I hate to say this และกูขี้เกียจจะใส่หน้ากากมาบอกรักกัน รักมัน จนมาถึงวันนี้กูไม่เคยทักมัน และกูเห็นแค่กะหรี่และเงินที่นอนทับกันเชื่อกูโคตรจะว่างกูอยู่แต่บ้านกูนั่งนับตังค์ <laughs> Yeah แล้วกูเป็นไงฟันกูเต็มไป่ด้วยเพชรและปากกูเต็มไปด้วยไฟ
โอ้ กูกำลังตอบแชทอยู
<laughs> Yeah แล้วมึงรู้สึกยังไงเขาบอกว่าคบคนอย่างมึงในชีวิตมันจะเป็นพิษภัย
ตายสอง
ไอ้เหี้ยเกมมันพลิกไง คนอย่างมึงมันเหี้ยจริงๆก็เลยต้องโดนทิ้งไป ฮะไอ้เหี้ยตัวไหนที่มันไม่จริงใจ ปล่อยให้แม่งเห่าในอินเทอร์เน็ตแต่ตัวจริงกูแค่นิ่งไว้
No broke เรื่องชีวิตและพวกกู
ฮะ
no joke มึงอาจจะสวดภาวนา but นี่จะ no hope มึงยังคง stuck มึงยังคงติดกับคำว่าโกหกกูยังมีทางให้ไป
ตายสอง
bitch I can never been broke กูบอกกับแม่ว่าผมต้องไปต่อให้ผมไม่มีโชคกูรู้มันเป็นยังไงติดอยู่ข้างในเหมือนคนมีโทษก่อนที่จะตายกูอยากจะขอฝากเอาไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีทางที่กูจะจมปากอยู่กับคนแบบมึง
ตายหนึ่ง เซตตายหนึ่ง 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 ตาย
คอนมาตัวหนึ่ง โอ้โหแล้วก็ฝั่ง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
โหเยอะจัดเลย
อ๋อสแนมอยู่ตรงนี้อ่ะแถว
โหมันตีกันหมดเลยเนี่ยเต็ม
ตายหนึ่ง
เต็นท์เลยอ่ะ
ตายหนึ่งโอ้ยไอ้เหี้ย